ฉันชื่อเกดอายุ 25 ปี เป็นพนักงานต้อนรับในตึกสำนักงานสูงกลางเมือง ทุกวันหน้าที่ของฉัน คือคอยดูแลผู้มาติดต่อ คอยส่งเอกสารเล็กๆ น้อยๆ ไปตามชั้นต่างๆ ชีวิตฉันเรียบง่ายไม่ได้หวือหวา แต่ฉันก็ภูมิใจ เพราะอย่างน้อย ฉันก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วยงานที่สุจริต แต่เบื้องหลังตึกใหญ่ที่หรูหราแห่งนี้ กลับเต็มไปด้วยความลับที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน จนวันที่ฉันบังเอิญเห็นเอกสารบางอย่างบนโต๊ะผู้บริหารใหญ่ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน และการโยงใยธุรกิจมืด ฉันไม่ได้ตั้งใจเห็น แต่เขาเห็นว่าฉันเห็น และตั้งแต่นั้นชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเดิม วันนั้นฉันถูกเรียกขึ้นไปที่ชั้น 13 ซึ่งปกติไม่มีใครขึ้นไปเลย เพราะว่าตามความเชื่อ คนส่วนใหญ่ถือว่าเลข 13 เป็นเลขอัปมงคล ตึกนี้ก็เช่นกัน ทุกคนเรียกมันว่าชั้นปิดตาย แต่แท้จริงแล้วมันถูกใช้เป็นที่เก็บเอกสารบางอย่าง ที่ไม่อยากให้ใครรู้ ฉันเดินเข้าลิฟต์กับชายคนหนึ่งชื่ออนันต์ เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของตึก ฉันรู้จักเขาผิวเผิน เขาเป็นคนเงียบๆ สายตานิ่งเย็น วันนั้นเขาบอกว่ามีเรื่องอยากคุย ฉันไม่ทันเอะใจ เพราะคิดว่าเป็นงาน แต่พอประตูลิฟต์ปิดลง ฉันเห็นเขายืนกอดอก เงียบผิดปกติ ลิฟต์ขึ้นไปชั้น 13 อย่างเชื่องช้า พอประตูเปิด สิ่งแรกที่ฉันเห็นคือความวังเวง ทั้งชั้นมืดสลัว ไฟบางดวงกระพริบดังติ๊กติ๊กเหมือนจะดับ พื้นเต็มไปด้วยฝุ่นเก่าๆ เหมือนไม่เคยมีคนใช้งานมานานหลายปี ฉันขนลุกทันที อนันต์เดินนำไปข้างหน้า ฉันก้าวตามอย่างลังเล เขาพาฉันไปถึงทางเดินลึกๆ ก่อนหันกลับมาพูดสั้นๆว่า เธอเห็นมากเกินไปแล้ว ใบหน้าเขาเย็นชาไม่มีลังเล ฉันชะงัก หัวใจเต้นแรงมือสั่น ฉันพยายามอธิบายว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะเห็นอะไรทั้งนั้น ขอร้องให้เขาอย่าทำอะไรฉัน แต่เขากลับคว้าแขนฉันแน่น ลากฉันเข้ามาในลิฟต์อีกครั้ง เขากดปุ่มลง แต่ประตูลิฟต์ก็ไม่เปิด มันค้างอยู่อย่างนั้น เหมือนใครบางคนกำลังเล่นตลก หรือเหมือนตึกไม่อยากให้ประตูปิด ฉันพยายามดิ้นหนี แต่เขาผลักฉันล้มลงในลิฟต์ ข้อมือฉันกระแทกกับพื้นจนเจ็บแปลบ ฉันร้องตะโกน แต่เสียงสะท้อนกลับมาในตู้เล็กๆ เท่านั้น ไม่มีใครได้ยิน อนันต์หยิบกุญแจพิเศษออกมา บังคับให้ลิฟต์หยุดที่ชั้น 13 ตลอดกาล เขายืนมองฉันที่นอนอยู่ตรงพื้น สายตานิ่งไร้เมตตา เขาบอกว่า อยากรู้นักใช่ไหม งั้นก็ติดอยู่ที่นี่ไปตลอด หลังจากนั้นเขาก็เดินออกไป ปล่อยฉันไว้คนเดียวในลิฟต์ที่ประตูปิดตาย ฉันร้องไห้ ร้องขอชีวิต ตะโกนจนเสียงแหบแห้ง แต่ไม่มีใครตอบกลับมา ความเงียบเข้าปกคลุม หลอดไฟกระพริบสลับดับ ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัด หายใจติดขัดเพราะความกลัว หลายชั่วโมงผ่านไป ฉันทั้งกระหายน้ำ ทั้งเหนื่อยล้า ฉันเคาะประตูลิฟต์จนมือแตก แต่ไม่มีใครช่วย ฉันนอนซบลงกับพื้นเย็นๆ รู้สึกถึงความมืดที่ค่อยๆ กลืนกิน สุดท้ายร่างกายฉันก็อ่อนแรงลงเรื่อยๆ เสียงสุดท้ายที่ฉันได้ยิน คือเสียงหัวเราะเบาๆของอนันต์ที่ยังดังอยู่ในหัว เมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง ฉันเห็นร่างตัวเองนอนแน่นนิ่งในลิฟต์ ดวงตาเบิกโพลงปนความหวาดกลัว ฉันพยายามจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา ฉันพยายามจะออกไป แต่ทุกครั้งที่ก้าวออกจากลิฟต์ ฉันก็กลับมาโผล่ที่ชั้น 13 ตลอดเวลา ฉันยังคงติดอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ทุกคนบอกว่าตึกนี้ไม่มีชั้น 13 แต่จริงๆ แล้วมันมี และฉันยังคงถูกทิ้งไว้ที่นี่ หลายครั้ง ฉันเห็นงานศพของฉันเอง ฉันยืนอยู่ที่มุมห้อง มองญาติร้องไห้ พ่อแม่เสียใจ แต่ไม่มีใครรู้ความจริง ไม่มีใครรู้ว่าฉันไม่ได้หายไปเฉยๆ ฉันถูกทิ้ง ถูกขังไว้ที่ลิฟต์ชั้น 13 โดยที่เสียงของฉันไม่มีใครได้ยิน และทุกวันนี้ ถ้ามีใครกล้าเข้ามาในตึกกลางดึก ถ้ามีใครกดลิฟต์ผิดชั้นจนมันเปิดออกตรงชั้นที่ไม่มีในผังอาคาร พวกเขาจะเห็นฉันยืนอยู่ตรงนั้น ซีดเผือด เงียบงัน มองออกมาจากลิฟต์ที่ไม่มีวันเปิดสู่โลกภายนอก
ตั้งแต่วันที่ฉันสิ้นลมในลิฟต์ชั้น 13 ความมืดก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของฉัน ฉันวนเวียนอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา ไม่ว่าจะพยายามเดินออกจากลิฟต์กี่ครั้ง สุดท้ายฉันก็กลับมาที่เดิม ประตูเปิด ปิดเอง แต่ไม่มีใครเดินเข้ามา ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอชีวิตที่ฉันกรีดจนหมดแรง ในช่วงแรก ฉันยังสับสน ไม่เข้าใจว่าตัวเองตายแล้ว แต่เมื่อได้เห็นร่างของฉันนอนแน่นนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างค้างอยู่บนพื้นลิฟต์ ฉันก็รู้ ฉันไม่ได้เป็นคนอีกต่อไป ฉันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น แต่ฉันก็ยังอยู่ หลายวันต่อมา มีพนักงานคนหนึ่งกดลิฟต์ผิด เขามาคนเดียวกลางดึก กำลังจะไปชั้น 14 แต่ลิฟต์กลับเปิดที่ชั้น 13 พอประตูเปิดออก เขาเห็นเพียงความมืดสลัว ไฟกระพริบ และความเงียบวังเวง เขาชะโงกหน้ามองเข้ามา ตอนนั้นฉันยืนอยู่ในมุมเงา ดวงตาจ้องมองเขาตรงๆ เขาเหมือนรู้สึกได้ เพราะขนลุกซู่ เขารีบกดปุ่มปิดประตูอย่างร้อนรน แต่ประตูกลับไม่ยอมปิดลงง่ายๆ มันปิดช้าเหมือนมีอะไรขวางไว้ เขาหน้าซีด หอบหายใจแรง และพอประตูปิดสนิท เขาก็วิ่งหนีออกจากตึกโดยไม่หันกลับมาอีกเลย หลังจากนั้น ข่าวลือก็เริ่มแพร่ไปทั่วตึก พนักงานหลายคนพูดกันว่า บางครั้งลิฟต์จะพาคนไปชั้น 13 ทั้งที่ในผังตึกไม่มีเลขนั้น บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆข้างหูตอนอยู่ในลิฟต์ บางคนเห็นเงายาวผิดธรรมชาติสะท้อนบนประตูลิฟต์สแตนเลส ทั้งหมดคือฉันที่พยายามให้ใครสักคนรู้ว่า ฉันยังอยู่ที่นี่ แต่คนที่ฉันต้องการให้เห็น คืออนันต์ เขายังทำงานในตึกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขายังยืนคุมระบบความปลอดภัย ใบหน้านิ่งเฉยเหมือนเดิม บางคืน ฉันเห็นเขามองขึ้นไปที่ไฟแสดงชั้นตรงลิฟต์ สายตาเหมือนหวาดระแวง แต่เขาก็ยังทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ฉันไม่ยอม ฉันเริ่มตามเขา ทุกครั้งที่เขาเดินรอบตึก ฉันเดินอยู่ข้างหลัง ทุกครั้งที่เขามองกระจกวงจรปิด ฉันสะท้อนอยู่ในนั้น เสียงฝีเท้าของฉันดังแผ่วๆตามหลังเขาเสมอ และไม่ใช่แค่อนันต์ ฉันเริ่มเห็นผู้บริหารใหญ่ ผู้ชายอายุ 50 กว่า ที่เคยสั่งงานทุกคนด้วยเสียงแข็ง เขาคือคนที่ฉันเห็นครั้งสุดท้ายในห้องทำงานก่อนถูกเรียกไป เขามีส่วนเกี่ยวข้องแน่ เอกสารที่ฉันเห็นเป็นของเขา ฉันจำชื่อเขาบนปกแฟ้มได้แม่นยำ แต่เขากลับเดินยืดอกในบริษัทเหมือนไม่มีบาปติดตัว สิ่งที่ทำให้ฉันเริ่มแค้นมากขึ้นก็คือ ฉันได้ยินเขาพูดกับอนันต์ในคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองยืนคุยกันเงียบๆตรงมุมลานจอดรถ เสียงเขาเย็นชา เขาพูดว่าทำดีแล้วไม่มีใครสงสัยหรอก ชั้นนั้นไม่มีใครกล้าไปอยู่แล้ว ประโยคนั้นแทงลึกในใจฉัน มันชัดเจนว่า เขาคือคนสั่งให้อนันต์ทำ คืนนั้น ฉันตัดสินใจ ฉันไม่ยอมยืนรอเงียบๆ ฉันเริ่มปรากฏให้คนอื่นเห็นชัดขึ้น บางคนเจอฉันในเงากระจกเงาสะท้อนของลิฟต์ บางคนเห็นฉันยืนอยู่ในลิฟต์ตอนประตูเปิด ทั้งที่ไม่มีใครควรอยู่ และบางคนถึงขั้นเจอฉันในฝัน เห็นฉันนั่งอยู่มุมห้อง ลืมตาค้างไม่กระพริบ ยิ่งเวลาผ่านไป ฉันยิ่งโกรธ เพราะคนที่ควรรับผิดชอบกลับอยู่สบาย ขณะที่ครอบครัวฉันร้องไห้ทุกคืน พ่อแม่ยังคิดว่าฉันหายไป ไม่มีศพ ไม่มีคำตอบ และที่เลวร้ายที่สุดคือ วันงานศพเชิงสัญลักษณ์ของฉัน อนันต์ยังกล้ามายืนก้มศีรษะเหมือนเสียใจ ฉันยืนมองตรงนั้น ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เห็นทุกคนสวดให้ฉันไปสู่สุคติ แต่ฉันไม่ไปไหน เพราะฉันยังติดอยู่ที่ลิฟต์ชั้น 13 ทุกครั้งที่ใครกดปุ่มลิฟต์ตอนดึกๆ ฉันจะอยู่ตรงนั้น เฝ้ามองพวกเขาด้วยสายตาเดิมที่ฉันเคยมองอนันต์ในคืนสุดท้าย สายตาของคนที่ร้องขอชีวิต แต่ไม่มีใครช่วย และเสียงของฉันที่พวกเขาได้ยินแผ่วๆว่า ช่วยฉันด้วย ก็คือเสียงเดียวกับวันที่ฉันถูกทิ้งไว้ แต่สิ่งที่ยังติดอยู่ในใจฉัน ไม่ใช่แค่การถูกทิ้งให้ตายในลิฟต์เท่านั้น แต่มันคือความจริงที่ว่า ฉันเห็นอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านั้น เอกสารที่ฉันเห็น มันไม่ใช่การฟอกเงินธรรมดา มันโยงไปถึงสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำไม พวกเขาถึงต้องการให้ฉันเงียบตลอดกาล
คืนแล้วคืนเล่า ฉันยังคงติดอยู่ในลิฟต์ชั้น 13 ที่ไม่มีใครยอมรับว่ามีอยู่จริง ทุกอย่างวนกลับมาที่เดิมเสมอ ไม่ว่าจะพยายามเดินออกไปกี่ครั้ง ฉันก็โผล่มาอยู่ในลิฟต์ตู้เดิมนั้น ท่ามกลางความมืดสลัวกับหลอดไฟกระพริบที่เหมือนจะดับทุกเมื่อ ความทรมานไม่ได้อยู่แค่การติดค้าง แต่คือการเห็นคนที่ฆ่าฉันอย่างใช้ชีวิตอย่างสบาย ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ช่วงแรกคนในบริษัทเพียงได้ยินเสียงแปลกๆ เช่นเสียงกดปุ่มลิฟต์เองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในนั้น หรือเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ติดมากับคลื่นวิทยุสื่อสารของรปภ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันเริ่มไม่พอใจกับแค่เสียงสะกิด ฉันต้องการให้พวกเขาเห็น ต้องการให้ความจริงที่ถูกซ่อน ถูกลากออกมา คืนหนึ่ง พนักงานหนุ่มชื่อธีรพล กดลิฟต์เพื่อกลับบ้าน เขาตั้งใจไปชั้นล่าง แต่ลิฟต์กลับหยุดที่ชั้น 13 ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ และเขาเห็นเพียงทางเดินยาวมืดๆ ไฟกระพริบเป็นจังหวะผิดปกติ ขณะนั้นฉันยืนอยู่ปลายทางเดินเงียบๆ ผมยุ่งปรกหน้า ร่างซีดเผือด ฉันไม่ได้ก้าวเข้ามา แต่ยืนเฉยๆ จ้องตรงไปที่เขา ธีรพลตกใจสุดขีด รีบกดปุ่มปิดประตูรัวๆ จนประตูปิดลง แต่ทันทีที่เขาหันกลับมา มุมหนึ่งของกระจกเงาในลิฟต์สะท้อนภาพฉันยืนอยู่ข้างหลังเขา เขากรีดร้องสุดเสียง ประตูลิฟต์ลงไปถึงชั้นล่างพอดี พอประตูเปิดเขาวิ่งพรวดออกมาแทบไม่ทันหายใจ หลังจากคืนนั้นเขาลาออกทันที เรื่องนี้กลายเป็นข่าวลือใหญ่ในบริษัท ทุกคนเริ่มพูดกันว่าลิฟต์มีผี บางคนบอกว่าเป็นเงาของพนักงานเก่าที่หายไปโดยไม่มีใครรู้ชะตากรรม ฉันฟังพวกเขาพูดถึงฉันด้วยความเจ็บปวด ฉันยังมีชื่อ ยังมีครอบครัว แต่กลับถูกพูดถึงเหมือนเป็นแค่เรื่องเล่า ฉันเริ่มตามอนันต์มากขึ้น เขาคือมือสังหาร เขาคือคนที่ทิ้งฉันในลิฟต์ เขาพยายามทำเป็นไม่กลัว แต่ในสายตาลึกๆ ฉันเห็นความหวาดระแวงซ่อนอยู่ ทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้ลิฟต์ ฉันทำให้ไฟดับ ฉันทำให้เสียงสัญญาณผิดปกติ ฉันทำให้เงาของฉันปรากฏอยู่ตรงประตูก่อนที่มันจะเปิด ฉันเห็นเขาหายใจแรง มือสั่นเล็กน้อย และบางครั้งฉันยังได้ยินเสียงเขาบ่นคนเดียวว่า อย่าตามมา แต่ความจริงก็คือ ฉันไม่ได้แค่ตามเขา ฉันตามผู้บริหารใหญ่ด้วย ผู้ชายคนนั้นคือรากของเรื่องทั้งหมด วันหนึ่งฉันเห็นเขายืนคุยกับอนันต์อีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ลานจอดรถ แต่เป็นในห้องประชุมที่ไฟดับพรึบโดยไม่มีสาเหตุ ไฟติดติดดับดับทำให้เงาของฉันสะท้อนอยู่บนผนังชัดเจน เขาหยุดพูดไปชั่วขณะ เหลียวมองไปรอบห้องเหมือนรู้ว่ามีบางสิ่งอยู่ด้วย เสียงฉันดังขึ้นก้อง ฉันยังอยู่ในชั้นที่คุณปิด เขาหน้าเสียแต่ยังทำเป็นเข้มแข็ง จากนั้นสิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นคือฝันซ้ำ คนที่เคยขึ้นลิฟต์ผิดชั้น มักจะฝันเห็นฉันอยู่ในลิฟต์ ฝันเห็นฉันยืนก้มหน้า แต่ดวงตาแดงก่ำจ้องทะลุความมืด พวกเขาตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นแรง บางคนป่วยกระทันหัน บางคนขอลาออกเพราะรับไม่ไหว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพวกเขา แต่เสียงของฉันกลายเป็นคำสาปติดหูไม่เลิก ช่วยฉันด้วย ทว่าฉันไม่ได้ตามคนเหล่านี้เพียงเพื่อหลอน ฉันตามหาโอกาสให้ความจริงโผล่ออกมา และโอกาสนั้นมาเร็วกว่าที่คิด เมื่อหนึ่งในรปภรุ่นใหม่บังเอิญไปเจอแฟ้มเอกสารบางส่วนที่ถูกทิ้งไว้ในห้องเก็บของเก่า เป็นเอกสารการเงินที่โยงไปถึงผู้บริหารใหญ่ เขานำมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าบริษัทนี้ไม่ปกติ และหลังจากคืนนั้น เขาก็ฝันเห็นฉันชัดเจนยิ่งกว่าคนอื่น เขาเล่าว่าในฝันลิฟต์เปิดออกตรงชั้น 13 และฉันยืนอยู่ตรงกลางตู้ ผิวซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำจ้องเขา ก่อนที่ฉันจะยกมือชี้ไปที่แฟ้มในมือเขา พร้อมพูดเสียงก้องว่า นี่คือความจริง ทุกอย่างเริ่มชัดแล้วว่าฉันไม่ได้ถูกฆ่าเพียงเพราะบังเอิญเห็น แต่เพราะเอกสารเหล่านั้นมันโยงไปสู่ความลับมืดที่ผู้บริหารใหญ่ไม่อยากให้ใครรู้ และอันนั้นก็เป็นแค่มือสั่งการ ฉันถูกฆ่าเพื่อปิดปากไม่ให้ความจริงรั่วไหล แต่สิ่งที่ทำให้ฉันยิ่งแค้นคือ ไม่ใช่ฉันเพียงคนเดียวที่เคยถูกดึงเข้ามาในลิฟต์ชั้น 13 ก่อนหน้านี้เคยมีคนหายไปโดยไม่มีใครพูดถึง และทั้งหมดก็ถูกโยนทับด้วยข้อแก้ตัวว่าเป็นอุบัติเหตุ หรือลาออกกระทันหัน หลังจากที่ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่ใช่วิญญาณเดียวในชั้น 13 ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากเดิมที่ฉันคิดว่าตัวเองติดอยู่เพียงลำพัง กลับกลายเป็นว่ามีใครบางคนอ๋ออาจหลายคนกำลังวนเวียนอยู่ตรงนี้เหมือนกัน คืนหนึ่ง ลิฟต์พาฉันไปหยุดที่ชั้น 13 ตามปกติ แต่พอประตูเปิดออก เสียงที่ดังขึ้นมาไม่ใช่ความเงียบอีกต่อไป หากแต่เป็นเสียงหอบหายใจ เสียงเคาะเบาๆ คล้ายเล็บขูดกำแพง เสียงสะอื้นของใครบางคนที่ไม่ใช่ฉัน ฉันหันไปตามเสียงและเห็นเงาเลือนรางของผู้หญิงผมยาวในมุมมืด เธอนั่งกอดเข่าร้องไห้ไม่หยุด ฉันเดินเข้าไปใกล้ แต่ทันทีที่เธอเงยหน้า ฉันเห็นว่าหน้าตาของเธอไม่ชัดเจน ราวกับถูกกลืนกินด้วยความมืด แต่ดวงตานั้นเบิกกว้าง เปล่งแววตาสิ้นหวังอย่างสุดขีด เธอกระซิบกับฉันว่า เธอก็ถูกขังเหมือนกันใช่ไหม เสียงนั้นเบาเหมือนลอยมาในลม ฉันยังไม่ทันตอบ เธอก็หายไป เหลือเพียงความมืดและกลิ่นฝุ่นอับที่ลอยคลุ้ง จากวันนั้นเป็นต้นมา ฉันเริ่มได้ยินเสียงมากขึ้นในทุกคืน บางคืนเป็นเสียงผู้ชายร้องโวยวาย บางคืนเป็นเสียงเคาะกำแพงดังต่อเนื่อง เหมือนใครพยายามหนี แต่ที่ทำให้ฉันหนาวไปทั้งร่าง คือเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ลอยวนในทางเดิน ความจริงที่ฉันเริ่มเข้าใจคือ ไม่ใช่แค่ฉันที่ถูกฆ่าและปิดปาก แต่ที่นี่เคยเป็นที่เก็บศพ หรือไม่ก็เป็นที่ทิ้งใครหลายคนที่หายไปโดยไร้ร่องรอย ทุกครั้งที่พนักงานเผลอกดลิฟต์ผิดแล้วมาถึงชั้นนี้ พวกเขาจะได้เจอสิ่งที่ต่างกันไป บางคนเห็นผู้หญิงร้องไห้ บางคนเห็นเด็กนั่งเล่นบนพื้น บางคนเห็นคนยืนจ้องอยู่ในมุม แต่ไม่เคยมีใครเห็นพร้อมกันทั้งหมด เหมือนแต่ละวิญญาณเลือกจะปรากฏกับคนที่เหมาะสมเท่านั้น ส่วนฉันเลือกที่จะตามหลอนอนันต์และผู้บริหารใหญ่ อนันต์เริ่มแสดงความหวาดกลัวออกมาชัดเจนขึ้นทุกวัน เขาเริ่มนอนหลับไม่สนิท มีรอยคล้ำใต้ตา เพื่อนร่วมงานบางคนบอกว่าได้ยินเขาตะโกนชื่อฉันกลางดึก บางวันเขาไม่กล้าเข้าใกล้ลิฟต์แม้เป็นงานที่เขาต้องทำ ฉันยืนรอเขาทุกครั้งที่ไฟลิฟต์กระพริบทำให้เขาหนีหันหลังกลับ ผู้บริหารใหญ่เองก็ไม่พ้น ฉันตามเขาไปในห้องประชุมชั้นบนสุด ตอนที่เขากำลังคุยกับลูกค้า ไฟก็ดับพรึบ กลายเป็นมืดสนิททั้งชั้น และเสียงฉันก็ดังก้องไปทั่วห้อง ฉันที่คุณบอกว่าไม่มี ฉันยังอยู่ในนั้น ลูกค้าหน้าซีดรีบลุกออกจากห้อง ส่วนเขาพยายามทำใจแข็ง แต่เหงื่อที่ไหลตามขมับก็บอกความจริงทั้งหมด ยิ่งฉันกดดัน ความจริงก็เริ่มเผยออกมา พนักงานเก่าหลายคนเริ่มพูดถึงคนที่เคยหายไปเฉยๆจากตึกนี้ บางคนบอกว่าเคยมีแม่บ้านคนหนึ่งหายตัวตอนกลางคืน บางคนบอกว่ามีช่างซ่อมไฟที่ไม่เคยกลับบ้าน ทุกเรื่องถูกปิดไว้ด้วยข้ออ้างง่ายๆ ว่าลาออกหรือหนีไป แต่ไม่มีใครเคยได้ลาพักร้อน ไม่มีใครเคยได้ติดต่อกลับมา ทั้งหมดนั้นอยู่ในชั้น 13 ฉันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่าที่นี่ไม่ใช่เพียงที่ที่ฉันถูกฆ่า แต่มันคือสุสานที่ถูกปิดบัง ทุกวิญญาณที่ถูกโยนทิ้ง ถูกขังอยู่ตรงนี้ และฉันไม่รู้เลยว่ามีทั้งหมดกี่คน แต่ทุกเสียง ทุกสายตา ทุกเงา ล้วนบ่งบอกความทรมานที่ไม่สิ้นสุด สิ่งที่น่ากลัวกว่าความเหี้ยน คือความจริงที่ฉันเพิ่งตระหนัก ความลับที่ฉันเห็นในเอกสารวันนั้น ไม่ได้โยงไปแค่เรื่องเงินสกปรก แต่มันเชื่อมโยงไปถึงการใช้ชั้น 13 เป็นที่ทำลายหลักฐาน คนที่รู้มาก คนที่เป็นภาระ หรือแม้แต่คนที่ขัดขวาง ถูกลากขึ้นมาที่นี่ และหายไปตลอดกาล ฉันไม่ใช่รายแรก และอาจไม่ใช่รายสุดท้าย และนี่คือสิ่งที่ฉันไม่อาจปล่อยผ่านได้ ฉันไม่ได้ต้องการแค่ให้คนรู้ว่าฉันถูกฆ่า แต่ฉันต้องการให้โลกเห็นว่าชั้น 13 มีอยู่จริง และทุกคนที่ถูกฝังในนั้นต้องได้รับความยุติธรรม ลองนึกภาพคนสองคนที่รายได้พอๆกัน คนหนึ่งใช้หมดทุกเดือนไม่เหลือเก็บ อีกคนหัดเก็บก่อนใช้ คุมใจตัวเองไม่ให้ไหลไปกับความอยากเล็กๆ ผ่านไป 5 ปี สิ่งที่ต่างออกมาคือ คนแรกยังอยู่ที่เดิมหรือแย่กว่าด้วยซ้ำ แต่คนที่เก็บกลับมีเงินก้อน มีโอกาสลงทุน มีทางเลือกใหม่ในชีวิต ชีวิตเขาไปได้ไกลกว่า เพราะใจเขาไม่แพ้ใจตัวเอง เขาคุมมันได้ให้อยู่กับสิ่งที่ควร ไม่ใช่สิ่งที่อยากชั่ววูบ วินัยในการเก็บเงินยังเป็นการสอนให้เราเคารพตัวเองด้วยนะ เพราะมันคือการบอกกับตัวเองว่า ฉันเห็นคุณค่าของอนาคตมากกว่าความสุขชั่วคราวตอนนี้ ทุกครั้งที่เราเก็บเงินแทนที่จะใช้ เรากำลังยืนยันกับตัวเองว่า อนาคตฉันสำคัญ การฝึกใจแบบนี้มันจะทำให้เรามีแรงในการทำอย่างอื่นมากขึ้นด้วย เช่น การตั้งเป้าหมาย การเรียนรู้ทักษะใหม่ การพัฒนาตัวเอง เพราะเรารู้แล้วว่า การรอ การอด การทำสิ่งที่ควร มันคุ้มค่า ในทางกลับกัน คนที่ไม่มีเงินเก็บก็ไม่ใช่ว่าเขาเลวหรือผิด แต่เขาอาจจะยังไม่ฝึกวินัยใจตัวเองมากพอ ชีวิตเลยมักวนอยู่กับหาและก็หมด หาและก็หมด เหมือนตักน้ำใส่ตะกร้าไม่มีทางเต็ม บางคนอาจจะบอกว่าฉันหาเงินน้อยเลยไม่มีเก็บ แต่มันไม่จริงเสมอไป เพราะมีคนที่หาเงินน้อยแต่ยังเก็บได้ และก็มีคนที่หาเงินเยอะแต่ไม่มีเหลือเก็บ เพราะปัญหามันไม่ใช่ปริมาณ แต่มันคือวินัยที่คุมใจไม่ให้ใช้เกินตัว การเก็บเงินจึงเป็นเหมือนการทดสอบตัวเองทุกวันว่าเรายังชนะใจตัวเองได้อยู่หรือเปล่า ถ้าเราชนะได้เราจะไปได้ไกลกว่า เพราะคนที่ใจไม่แพ้ ต่อให้ทางข้างหน้ายากแค่ไหน เขาก็ไปถึงจุดหมายได้ การเก็บเงินคือการซ้อมใจให้แข็งแรง ไม่ต่างจากการออกกำลังกายที่ซ้อมกล้ามเนื้อให้แข็ง ทุกบาทที่เราเก็บได้ คือการยืนยันว่า ครั้งนี้เราเลือกอนาคตมากกว่าความสุขชั่ววูบ ชีวิตที่ไปได้ไกลไม่ใช่ชีวิตที่สะดวกสบายตั้งแต่ต้น แต่คือชีวิตที่ใจแข็งพอจะผ่านช่วงลำบากเล็กๆ ในวันนี้ เพื่อไปถึงความสบายในวันหน้า การเก็บเงินจึงไม่ใช่เรื่องการเงิน แต่เป็นเรื่องการฝึกใจ ถ้าใจเราฝึกจนคุมได้แล้ว ทุกเรื่องในชีวิตก็จะคุมได้ตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นงาน ความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะใจมันคือราก ถ้าคุมรากได้ ทุกกิ่งก้านก็จะโตได้ตรงและมั่นคง นี่แหละที่บอกว่าการเก็บเงินคือการฝึกวินัย และเมื่อเราคุมใจตัวเองได้จริง ๆ ชีวิตมันก็จะไปได้ไกลกว่าที่คิดมาก เพราะเราไม่ได้ถูกใจลากไปกับสิ่งล่อตาลอยทางข้างๆ แต่เรากำลังเดินไปตามทางที่วางไว้ด้วยสติและความตั้งใจ และสิ่งนี้ไม่มีอะไรมาแทนได้เลย